สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 แต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารกันตลอดทั้งวันในหลากหลายประเด็น ช่องทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe ที่คนหลังข่าว Channel จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ ทั้งประเด็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศ และเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพค่ะ ตลอดช่วงเวลาของรายการเราในวันนี้เนื้อหาสาระยังคงหลากหลายเช่นเคย เริ่มต้นจะพามาติดตามการออกกำลังกายด้วยการเดิน ว่าเดินให้ถูกต้องต้องเดินอย่างไร และถ้าเกิดอยากสลายไขมันอย่างรวดเร็วต้องเดินแบบไหน นอกเหนือจากนี้นะคะ จะพาไปติดตามช่องว่างในการกระทำทุจริตคอร์รัปชันในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทิ้งท้ายการคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุโขทัยไปดูชีวิตที่น่าสงสารของคุณยายทรงที่อาศัยอยู่กับญาติในเพิงเล็กๆอะค่ะ ก็อาศัยกันแบบตามมีตามเกิด ไม่เคยได้คิดเลยว่าชีวิตจะดีขึ้นกว่านี้ ขอเพียงแค่ว่าให้ได้มีโอกาสยิ้มในทุกๆวัน พักสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละ อาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวๆเพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆว้ายวันนี้ถูกหลายอยู่นะส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมคะตามที่เราทราบการออกกำลังกาย ถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการมีสุขภาพดีนะคะ หลายคนเลือกออกกำลังกายด้วยการเดินค่ะ ดังนั้นในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลว่า ถ้าจะออกกำลังกายด้วยการเดินเดินแบบไหนถึงจะได้ผลมากที่สุด แล้วในขณะเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะสลายไขมันให้เร็วที่สุดต้องเดินอย่างไร รวมทั้งวันนี้จะมีเคล็ดลับมาฝากกันด้วย บางคนนะคะออกกำลังกายได้เพียงแค่ 2 วัน คือวันเสาร์และอาทิตย์ ถ้าเกิดมีเวลาเพียงแค่ 2 วันในการออกกำลังกาย ออกกำลังกายอย่างไรดีถึงจะทดแทนอีก 5 วันที่ขาดหายไป ไปติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นด้วยกันเลยค่ะ
การออกกำลังกายด้วยการเดินเป็นประจำทุกวันนั้นจะช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายแข็งแรง ช่วยในการลดน้ำหนัก และช่วยคงสุขภาพที่ดีไว้นานๆค่ะ นอกจากประโยชน์ที่ว่ามาแล้วนะคะ เรายังพบได้ว่าการเดินออกกำลังกายทุกวัน ยังมีผลดีต่อระบบสมองและอารมณ์ โดยคุณหมอโทชิโนริคาโตะศัลยแพทย์ระบบประสาทชาวญี่ปุ่นได้ศึกษาภาพถ่ายสมองของผู้ป่วยกว่าหมื่นคน แล้วพบว่าการเดินออกกำลังกายสามารถฟื้นฟูสมองโดยรวมได้ การเดินออกกำลังกายเป็นประจำจะช่วยบรรเทาอาการและภาวะดังต่อไปนี้ หงุดหงิด ขาดแรงบันดาลใจในการทำงาน สมาธิสั้น ขี้ลืม ติดเกม หรือ YouTube เหนื่อยล้าอ่อนเพลียตลอดเวลา นอนไม่หลับ และมีปัญหาโรคหัวใจเป็นต้น การเดินออกกำลังกายจะช่วยทำให้สมองตื่นตัว โดยสมองและร่างกายทำงานเชื่อมโยงกันค่ะ การเดินในตอนเช้าก่อนเวลาทำงานจะทำให้สมองตื่นตัว เนื่องจากการเคลื่อนไหวของร่างกายส่งผลทำให้มีสมาธิในการทำงาน ไม่เหนื่อยง่าย และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ดีคนจำนวนมากคิดว่าเมื่อร่างกายเหนื่อยล้า จะส่งผลทำให้สมองเหนื่อยล้า และการออกกำลังกายโดยการเดินในตอนเช้า จะทำให้เหนื่อยง่าย และง่วงนอนในระหว่างวัน ซึ่งอันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดนะคะ แต่ในทางตรงกันข้าม การทำงานในทันทีทันใดหลังจากตื่นนอนในตอนเช้า โดยที่สมองของเรายังไม่ตื่นตัวดี กลับทำให้รู้สึกเหนื่อยและเครียดได้ง่ายมากกว่าค่ะ การเดินออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันจะปรับสมดุลการทรงตัวของร่างกายทั้งซีกซ้ายและซีกขวา ซึ่งนอกจากจะช่วยบรรเทาอาการหงุดหงิดเหนื่อยง่าย และโรคทางระบบสมองได้ดีขึ้นแล้ว ก็ยังช่วยบรรเทาอาการปวดและชาตามร่างกายให้ดีขึ้นด้วยได้ แต่อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ป่วยที่มีโรคเรื้อรัง หรือเกี่ยวกับโรคกระดูกก็ควรต้องปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อนการออกกำลังกายด้วยการเดินค่ะ ถึงแม้ว่าการเดินจะไม่ได้เผาผลาญพลังงานได้มากนักเมื่อเทียบกันกับการออกกำลังกายประเภทอื่นๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเดินให้ได้อย่างน้อย 19,000 ต่อวัน หรือเดินประมาณ 30 นาที และสะสมให้ได้ 150 นาทีต่อสัปดาห์ จะช่วยเรื่องความดันโลหิต ถ้าหากเดินอย่างสม่ำเสมอและมากพอในแต่ละสัปดาห์ ร่างกายของคุณก็จะแข็งแรงขึ้นแน่นอนการเดินแบ่งเป็นเดินช้า มีลักษณะคล้ายกับการเดินเล่น เดินจงกรม หรือเดินซื้อของเดินเร็ว อันนี้เป็นการเดินเร็วติดต่อกันนานกว่า 10 นาทีต่อครั้ง รวมกัน 30 นาทีต่อวัน อย่างน้อย 5 วันต่อสัปดาห์ เดินแข่ง คือการเดินเร็วจนกระทั่งพูดไม่เป็นคำ คุยกันไม่รู้เรื่อง เพราะหายใจไม่ทัน ข้อดีของการเดิน เริ่มต้นง่ายและประหยัดค่ะ เพียงแค่มีรองเท้ากีฬาที่ใส่สบายและเหมาะสมกับเท้าของคุณก็สามารถเริ่มได้ทันที โดยไม่จำเป็นต้องซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายราคาแพง ทั้งยังไม่ต้องหาเวลาหรือสถานที่เฉพาะเพื่อเดิน เพียงแค่ปรับให้การเดินอยู่ในชีวิตประจำวันของคุณ ยกตัวอย่างเช่น เวลาออกไปข้างนอกก็เลือกวิธีเดินแทนการขับรถ หรือขึ้นรถโดยสารแทนค่ะ มีแรงกระแทกต่ำ เหมาะสำหรับคนที่อยากออกกำลังกายแบบ save เข่าลดแรงกระแทกระหว่างการออกกำลังกาย เนื่องจากมีน้ำหนักตัวมากเกินไป หรือเข่าเริ่มไม่ดี สลายไขมันในร่างกายได้เร็ว ไขมันในร่างกายไม่ได้เริ่มเผาผลาญตั้งแต่เริ่มการออกกำลังกายนะคะ แต่เราต้องออกกำลังกายไปสักระยะหนึ่งถึงจะเริ่มเผาผลาญไขมัน การเดินในความเร็วที่พอเหมาะเป็นเวลา 10-20 นาที จะทำให้ร่างกายไม่เหนื่อยและส่งผลดีต่อการสลายไขมันในร่างกายค่ะ ช่วยลดความเครียดการเดินจะช่วยทำให้สมองหลั่งสารเอนโดรฟินมากขึ้น ซึ่งสารดังกล่าวมีผลทำให้คุณอารมณ์ดี จิตใจแจ่มใส นอกจากนี้การเดินก็ยังจัดว่าเป็นหนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพมากในการขจัดความเครียด ถึงขั้นสามารถรักษาอาการซึมเศร้าได้เลย ลักษณะการเดินที่ถูกวิธีมีดังนี้ค่ะ 1. สายตาต้องมองตรงไปข้างหน้าขณะเดิน ศีรษะและลำตัวตั้งตรง ไหล่ทั้งสองข้างอยู่ในระดับตรง 2. แกว่งแขนซ้ายขวาสลับหน้าหลังขนานกับลำตัว แล้วมือทั้งสองข้างก็ต้องกำแบบหลวมๆ มือที่แกว่งสูงระดับอกในลักษณะที่ผ่อนคลาย งอศอกเล็กน้อย ทำมุมประมาณ 90 องศา ระหว่างแขนท่อนบนกับแขนท่อนล่าง 3. จังหวะก้าวเท้าควรสม่ำเสมอและมีความต่อเนื่อง ไม่ใช่เดินเดินหยุดหยุด อย่างน้อยก็ควรต้องเดินต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 20-30 นาที แต่ถ้าเกิดเพิ่งเริ่มต้นก็อาจจะเริ่มที่ 5 นาที แล้วค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆค่ะ 4. เวลาเดินให้ส้นเท้าแตะพื้นก่อนแล้วถ่ายน้ำหนักตัวไปที่ฝ่าเท้าที่สำคัญควรวางเท้าลงกับพื้นแบบตรงๆ ไม่วางเท้าให้ไขว้กันไปมาจนเกินไป 5. ไม่ควรจะก้าวเท้ายาวเกินไปค่ะ เพราะอาจทำให้เกิดความเมื่อยล้าที่กล้ามเนื้อต้นขาและสะโพกมากกว่าปกติ 6. ถ้าเกิดต้องเดินขึ้นเนินเขา ควรเดินช้าลง และเอนตัวไปด้านหน้าเล็กน้อย เมื่อเดินลงเนินก็ต้องพยายามควบคุมความเร็วก้าวสั้นๆ และวางเท้าให้เบาสำหรับคนที่จะออกกำลังกายแต่ในวันธรรมดาตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ไม่มีเวลาทั้งติดเรียนหรือติดงาน การออกกำลังกายเพียงแค่เสาร์อาทิตย์ก็สามารถทำให้ร่างกายแข็งแรงได้ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายอย่างถูกวิธีค่ะ มีงานวิจัยที่เขาตีพิมพ์กันในวารสาร American Medical Association พบว่าสำหรับคนที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายในวันจันทร์ถึงวันศุกร์และออกกำลังกายเพียงแค่เสาร์อาทิตย์ ถ้าเกิดได้ออกกำลังกาย 150 นาที ด้วยวิธีออกกำลังกายแบบหนักปานกลาง หรือ 75 นาทีสำหรับออกกำลังกายแบบหนัก ก็สามารถส่งผลดีต่อสุขภาพ ใกล้เคียงกันกับการออกกำลังกายตลอดทั้งสัปดาห์เช่นกันการออกกำลังกายแบบหนักปานกลางจะให้ระดับความเหนื่อยในแบบที่ยังสามารถทำไปคุยไปได้ แต่ไม่สามารถร้องเพลงได้ เช่นเดินเร็วด้วยความเร็ว 4 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ 6.4 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำงานบ้านที่ใช้แรงเยอะ เช่นล้างหน้าต่าง ดูดฝุ่น ถูพื้น และอื่นๆ ตัดหญ้าด้วยเครื่องตัดหญ้า ปั่นจักรยานด้วยความเร็ว 10-12 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ 16-19 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบดมินตันในลักษณะเล่นเพื่อความสนุกสนาน ไม่ใช่ฝึกซ้อมเพื่อแข่งขันจริงจัง เทนนิสทีม 2 คน เต้นรำแบบบอลลูม แอโรบิกในน้ำ ส่วนการออกกำลังกายแบบหนักก็จะให้ระดับความเหนื่อยในแบบที่ไม่สามารถพูดเป็นประโยคยาวๆได้ เนื่องจากต้องหยุดพูดเพื่อหายใจ เช่น เต้นแอโรบิก ปั่นจักรยานด้วยความเร็วที่มากกว่า 10-12 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ 16-19 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปวิ่งจ็อกกิ้งด้วยความเร็วมากกว่า 6 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ 9.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กระโดดเชือก ทำสวน เช่นการขุดหลุมปลูกหญ้า ปีนเขา ศิลปะป้องกันตัว เช่น คาราเต้ ยูโด กีฬาที่ต้องวิ่ง เช่น ฟุตบอล ฮอกกี้ บาสเกตบอล ว่ายน้ำเร็วๆ เทนนิสแบบเล่นเดี่ยวนี่เป็นหลากหลายวิธีในการออกกำลังกายที่คุณสามารถเลือกได้นะคะ เพราะฉะนั้นลองดูกันค่ะว่าแบบไหนถึงจะเหมาะกับคุณ แล้วเริ่มต้นการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ เนื่องจากสุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวของคุณเองค่ะ
อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมมีความรู้สึกว่าเหนื่อยมากๆ จะพยายามแก้ไขอย่างไรก็ไม่สำเร็จ ลองลุกขึ้นมาตอนเช้าเดินออกกำลังกายดูค่ะ เราเชื่อว่าน่าจะทำให้คุณผู้ชมรู้สึกกระปรี้กระเปร่าสดชื่น และสมองปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้น เพราะการเดินออกกำลังกายถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดีและสามารถทำได้ในทุกเพศทุกวัยด้วย เอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะ หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของช่องว่างการกระทำทุจริตในสถานการณ์โควิด -19 สักครู่เดียวค่ะ
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละอาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวๆเพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆว้ายวันนี้ถูกหลายอยู่นะส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของช่องว่างในการกระทำทุจริตคอร์รัปชันในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่เจอปัญหาหนักในเกือบทุกประเทศทั่วโลกเลยนะคะ นี่เป็นการเปิดเผยข้อมูลกันมาจาก UNODC ที่มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์เรื่องนี้กับผู้บริหารระดับสูงของหลักสูตรนยปส.รุ่นที่ 13 ค่ะมีการพูดคุยกันนะคะว่าหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยก็พร้อมที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลกันให้มากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะป้องกันและต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันความสำคัญที่ให้เริ่มต้นตั้งแต่การจัดเก็บข้อมูลของผู้ที่แจ้งเบาะแส มีการบริหารจัดการทรัพย์สินที่ยึดได้จัดทำระบบฐานข้อมูลให้มีความแม่นยำเหมาะสมและสมบูรณ์แบบมากที่สุดนอกเหนือจากนี้ก็ยังจะต้องมีการจัดการเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างให้มีความเสี่ยงต่อการทุจริตคอร์รัปชันให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ลองไปติดตามรายละเอียดด้วยกันค่ะ
สำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ หรือ UNODC ได้มอบหมายผู้แทนมาบรรยายและแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์กับผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรผู้บริหารนักบริหารยุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปรามการทุจริต หรือนยปส.รุ่นที่ 13โดยนายฟรานซิส เชชีที่ปรึกษาการต่อต้านการทุจริต UNODC ได้บอกเล่าถึงการทำงานในระดับภูมิภาค ซึ่งถือเป็นความร่วมมือกันกับหน่วยงานด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันทั้งในประเทศไทยและประเทศอื่นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จัดอบรมให้ความรู้ตามภารกิจหลัก คือการต่อสู้กับยาเสพติด อาชญากรรม และการก่อการร้าย ซึ่งเป็นไปตามอนุสัญญาและปัญหาการทุจริต ถือเป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญ เนื่องจากส่งผลเสียหายต่อเศรษฐกิจและความมั่นคงของชาติ สิ่งสำคัญนั่นคือมาตรการป้องกันการทุจริต การดำเนินคดีทางอาญา การทวงคืนทรัพย์สิน และการส่งผู้ร้ายข้ามแดน ซึ่งอนุสัญญานี้มีความเกี่ยวข้องกับภาครัฐ เช่นการเกื้อหนุนเล่นพรรคเล่นพวก การหาเงินสนับสนุนพรรคการเมืองและการเลือกตั้ง การจัดซื้อจัดจ้างในหน่วยงานภาครัฐที่ต้องมีความรับผิดชอบ โปร่งใส และหลีกเลี่ยงผลประโยชน์ทับซ้อนนอกจากนี้กฎหมายในประเทศไทย ครอบคลุมเรื่องการติดสินบนเจ้าหน้าที่รัฐ แต่สิ่งที่สำคัญมากคือการคุ้มครองผู้ให้เบาะแสที่มักได้รับผลกระทบ เช่นถูกปลดออกจากการทำงาน หรือถูกข่มขู่คุกคาม UNODC ยังมีการจัดทำแนวทางการรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่เกิดขึ้นทั่วโลก อันเป็นช่องว่างที่ทำให้เกิดโอกาสทุจริตจัดซื้อจัดจ้าง เพราะต้องดำเนินการอย่างเร่งรัด เกิดความผิดพลาดในการจัดการ และเกิดการทุจริตคอร์รัปชัน นายฟรานเซส เชชชียังได้กล่าวด้วยว่าทุกๆประเทศมีปัญหาและแนวทางต่อต้านการทุจริตที่คล้ายคลึงกันขึ้นอยู่กับความแตกต่างทางเศรษฐกิจและกำลังของเจ้าหน้าที่ตรวจสอบและสืบสวนสอบสวนกับภารกิจใหญ่ ส่วนดัชนีความโปร่งใสของประเทศไทยหรือ CPI ที่อยู่ในอันดับ 110 จาก 180 ประเทศนั้น โดยส่วนตัวของนายฟรานเซสโก เชชชีมองว่าไม่สนับสนุนกับดัชนีตัววัดนี้ เพราะเป็นการวัดที่ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ให้ความสำคัญกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันในองค์รวมมากกว่า ส่วนนายลูซิโอ พิชีซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับสูงหน่วยงานต่อต้านการทุจริตแห่งชาติของอิตาลีก็ได้กล่าวถึงอาชญากรรมองค์กรหรือมาเฟียที่มีจำนวนมากในพื้นที่ตอนใต้ของอิตาลีและมีอัตราการว่างงานสูงเกิดการฮั้วการติดสินบนนำไปสู่การทำธุรกรรมที่ผิดกฎหมายและทุจริตเช่นนักธุรกิจสัญญาว่าจะให้เงินตอบแทนแก่เจ้าหน้าที่รัฐถ้าหากได้สัญญาการจัดซื้อจัดจ้างซึ่งสัญญาจะเป็นโมฆะเมื่อเข้าสู่การพิจารณาคดีโดยการจัดการยึดทรัพย์สินเป็นเรื่องยากลำบากเนื่องจากมีครอบครัวของมาเฟียเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่ที่ผ่านมาก็สามารถยึดทรัพย์มาเฟียทางภาคใต้ของอิตาลีได้เกือบ 7,000 คดีสิ่งที่ได้คือการเรียนรู้การบริหารจัดการทรัพย์สินที่ยึดมาการประเมินความเสี่ยงในการจัดซื้อจัดจ้างถือว่ามีความสำคัญที่ต้องหารือการถึงโครงสร้างและความเสี่ยงในการทุจริตเพื่อให้แน่ใจว่าการดำเนินมาตรการต่างๆจะไม่มีการทุจริตเกิดขึ้นหรือลดการทุจริตลงได้นอกจากนี้ระบบฐานข้อมูล Data Analysis ก็มีความสำคัญมากเช่นกันเพราะเป็นข้อมูลที่จะสามารถตรวจสอบเช่นเครือข่ายอาชญากรรมทางการเงินเส้นทางการเงินและบัญชีของคนร้ายในต่างประเทศ
การอบรมหลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูงหรือนยปส.รุ่นที่ 13 นี้นะคะก็ยังคงเน้นย้ำเรื่องของการร่วมมือกันแบบบูรณาการของภาคส่วนต่างๆเพื่อที่จะขจัดการทุจริตคอร์รัปชันให้หมดสิ้นไปจากสังคมไทยซึ่งก็จำเป็นที่จะต้องสร้างการตระหนักรู้ให้กับพี่น้องประชาชนด้วยเพื่อที่จะให้การเดินหน้าป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันนั้นเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น
นายฉัตรชัยศิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.เปิดเผยหลังจากที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2565 มีมติเป็นเอกฉันท์ให้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ 0.25 ต่อปีหรือจากร้อยละ 0.5 ต่อปีเป็นร้อยละ 0.75 ต่อปีว่าธอส.ในฐานะสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐที่มีพันธกิจทำให้คนไทยมีบ้านพร้อมที่จะดูแลทั้งกลุ่มลูกค้าปัจจุบันของธนาคารรวมถึงประชาชนทั่วไปที่ต้องการมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองทั้งนี้จะมีการตรึงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ไว้ให้นานที่สุดอย่างน้อยถึงสิ้นปี 2565 เพื่อสนับสนุนนโยบายรัฐบาลในการช่วยให้ลูกค้าเงินกู้ของธนาคารที่มีจำนวนเงินสินเชื่อคงค้างในปัจจุบันตัวเลขมากกว่า 1,520,000 ล้านบาทได้มีเวลาปรับตัวรับกับภาวะดอกเบี้ยขาขึ้นในอนาคตและพร้อมปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินฝากตามตลาดเพื่อรักษาสภาพคล่องให้กับธนาคารในการนำเงินไปปล่อยสินเชื่อให้กับประชาชนที่ต้องการมีบ้านและหากในปี 2566 ธนาคารมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ร้อยละ 0.15 ถึงร้อยละ 0.25 ต่อปีจะไม่ส่งผลให้ลูกค้าต้องผ่อนชำระเงินงวดเพิ่มขึ้นเนื่องจากทางธนาคารได้มีการจัดทำผลิตภัณฑ์สินเชื่อที่มีบัฟเฟอร์หรือการคำนวณเงินงวดผ่อนชำระเผื่อกรณีที่มีการปรับอัตราดอกเบี้ยไว้ให้กับลูกค้าอยู่แล้ว
เปิดรับสมัครผู้สนใจเข้ารับการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขานวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลรุ่นที่ 2 หลักสูตรที่จะมุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพผู้บริหารในยุคดิจิทัล เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจด้านทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เพื่อพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้ที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในการแก้ไขปัญหาสุขภาพ เสริมสร้างทักษะการดูแลฟื้นฟูสุขภาพที่จำเป็น เพื่อป้องกันก่อนเจ็บรักษาก่อนป่วยเนื่องจากความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ผู้เข้ารับการศึกษาสามารถนำองค์ความรู้ไปใช้ได้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ รวมทั้งประยุกต์ใช้ในการกำหนดนโยบายการเสริมสร้างสุขภาพในองค์กร ประสานพลังเครือข่ายทั้งในและนอกระบบสาธารณสุข สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คณะบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา หรือหมายเลขโทรศัพท์ 0830153333
คณะพระธรรมทูตไทยสายประเทศอินเดียเนปาลขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาคเข้ากองทุนมูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชตามโครงการ 6 บาทหรือ 12 รูปีรักษาฟรีทุกโรคเพื่อใช้เป็นปัจจัยหลักช่วยสนับสนุนค่าใช้จ่ายด้านต่างๆทั้งยาเวชภัณฑ์อุปกรณ์ทางการแพทย์อื่นๆที่จำเป็นสำหรับการรักษาผู้ป่วยชาวอินเดียท้องถิ่นแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่และพระภิกษุสงฆ์นานาชาติที่มาใช้บริการณสถานพยาบาลกุสินาราคลินิกบริจาคได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตบัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชีมูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชอินเดียเพื่อสถานพยาบาลบัญชีเลขที่ 078-2-147-995 ธนาคารกรุงเทพสาขาตลาดพลูบัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชีวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชพระครูนรนาถเจติยาภิรักษ์บัญชีเลขที่ 115-419-5505
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที ที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ